คำถาม เครื่องฉีดน้ำสามารถดูดน้ำจากถังได้หรือไม่คำตอบคือได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอแนะนำก่อนว่าเครื่องฉีดน้ำเราถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานจากก๊อกน้ำที่มีแรงดันนะครับผม ในส่วนของสายยางที่จะมาดูดน้ำจากถังนะครับแนะนำให้มีความยาวไม่เกิน2 เมตรครับผม เบื้องต้นนะครับ ให้กรอกน้ำให้เต็มสายยาง เมื่อเต็มแล้วนะครับให้อุดไว้ก่อนเสร็จแล้วนำปลายสายยางจุ่มไปที่ถังน้ำครับ เสร็จแล้วกดสวิตช์นะครับผม เราฉีดได้เลยครับ ออกมาลักษณะนี้นะครับ ใช้งานได้ตามปกติ เรียบร้อยครับ